ครับ FC น้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นนะฮะ ต้นนี้เป็นยางหน้าตายนะฮะ เนี่ยยางหน้าตายบริเวณใกล้ๆเขาก็กรีดได้อยู่นะครับเนี่ย แต่ต้นนี้มันกรีดไม่ได้ช่วงที่เราเปิดกรีดตอนไปต้นปีหรือกลางปีช่วงฝนนะฮะช่วงกรีดปกติ ช่างศิลป์แกก็เลยไม่กรีดพักไว้นะฮะคือสภาพมัน เละตุ้มเป๊ะมากนะฮะเราก็พ่นน้ำหมักสูตร2ไว้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ดูนะฮะดูสิ แต่ว่าไม่รู้จะกรีดได้ตรง จิ้มดูมันมีน้ำยางอยู่แล้วล่ะแต่ว่า เราจะเลือกกรีดตรงที่มัน ผิวเนียนๆหน่อยนะฮะ ฝนหน้า เราจะจิ้มดูนะฮะ เอาตรงที่แผลเก่าเนี่ยจิ้มตรงนี้นะ ดูเลยนะครับ โอ้โห ต้องขอบอกก่อนจารย์ต้นกรีดยางไม่เป็นนะ เมื่อก่อนก็จะรีวิวจิ้มๆอย่างนี้ดูนะฮะต้นยางหน้าตายนะฮะดูดิ ความเหนียวหนืดเข้มข้นของเขานะครับ ดูนะฮะ โอ้โหเหนียวหนืดมากเลยนะครับแล้วตรงผิวเขาเนี่ยแดงมีออร่าเลยนะเห็นไหม เนี่ยต้นคือต้นไม้ที่ มีผิวแดงๆอย่างเงี้ยหรือเปลือกชั้นในแดงๆเงี้ยคือสุดยอดนะฮะ คือได้กินปุ๋ยกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับเหมือนคนเนี่ยฮะ หน้าแดงก็มีแรงนะฮะอย่างที่ผมพูดบ่อยๆหน้าแรงก็มีแรงนะฮะตัวนี้ก็น่าจะเอาตรงนี้ก็ได้นะกรีดสัก เกือบคืบหนึ่งก็ได้นะครับปีหน้า ปีนี้ก็หลายๆต้นก็อย่างนี้แหละที่พัก หลายๆต้นที่ไม่ได้กรีดไปข้ามไปก็ประมาณนี้นะฮะ บำรุงดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะน้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นก็ขวด1ลิตรนะฮะ399บาทนะครับค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ซื้อไปใช้นะครับ เสียตังค์อย่างอื่น หนักกว่านี้อีกนะฮะอันนี้ก็ไม่ลองไม่รู้ฮะ คลิปมี 400-500 คลิปนะครับในช่อง YouTube ของอาจารย์ต้น มันก็ต้องลองนะฮะเพราะสภาพอย่างนี้แล้วมันมีน้ำยางได้ยังไงนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะปิดหมดนะปิดหมดมันก็จะปูดอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะปูดอย่างเงี้ยเวลามันปิด เราก็ไม่รู้จะไปเอาตรงไหนใช่ไหมฮะ ก็เลือกเอา ไม่ต้องกรีดยาวมากครึ่งคืบอะไรเงี้ยเนี่ยระดับเนี้ยผมว่ามันก็จะได้ ก็เลือกเอาเป็นจุดๆแล้วก็ลงมาตรงเนี้ยเนี่ย ก็ว่าไปนะฮะ ดูไหลเหนียวหนืดมากนะฮะเดี๋ยวผมจะ ดู โอ้น้ำยาง เหนียวนะฮะดูรู้เลยว่าเข้มข้นมากดู ไม่มีน้ำเลี้ยงฮะหรือมีน้อยมากไม่ใช่ไม่มี น้ำเลี้ยงน้อยมากนะฮะ น้ำเลี้ยงน้อยมันดียังไงก็คือเอา เขาสกัดเอาแต่เนื้อยางให้เราแล้วน้ำเลี้ยงเอาไปเลี้ยงใบนะฮะเนี่ยใบก็ยังเขียวอยู่เลยนะ น้ำเลี้ยงไปเลี้ยงใบดีกว่านะฮะ ดูดิครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่คอมเมนต์มาดีๆนะฮะแนะนำกันบอกต่อนะครับเพราะว่าของดีๆบอกต่อไปก็ได้บุญนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ